โอเคท่านผู้ชมก็ขอก้มตัวกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยแล้วกันนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Shark Racing เช่นเคย ก็สำหรับวันนี้นะผมนั้นก็ เป็นการทำสีโครงรถนะครับสำหรับ ได้ดำเนินการไปก็ หลายอย่างนะผมนะเพราะว่าขี้เกียจถ่ายคลิปนะครับก็ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำโครงสีนะครับผมนะเป็นไม่ใช่สีแดงเหมือนคันนี้นะไม่ใช่สีแดงนั่นก็สีส้มนะเพราะว่า เอาแบบตรอนะผมนะก็เป็นสีดำนะผมนะ จะเป็นสีดำนะครับก็นี่สีมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเดี๋ยวพาไปดู นี่ทุกคนสีมันก็จะเป็นแน่สีดำสีขาวสีส้ม แล้วก็สี เรืองแสงหรือว่าสีสะท้อนแสงสีส้มนะผมนะก็ ไอสีสะท้อนแสงเนี่ยสั่งมาใหม่นะผมนะอันนี้โคตรแพงเลยยัดเคป่องละ100ยัดเคไม่รวมค่าส่งนะผมซื้อมาป่องเดียว แพงชิบหายเลยน่าจะใช้หมดนะเพราะว่าที่ใช้ ไม่อาจจะไม่พอนะที่ใช้มากก็จะเป็นโช้คอาร์มนะครับโช้คอาร์มดุมนะครับ ก็ <coughs> ประมาณนั้นนะครับน่าจะถ้าพ่นบางๆน่าจะได้แต่ว่าสีพวกนี้ ไม่ต้องพ่นหนาๆนะผมนะเนี่ยที่ผมพ่นอันเนี้ย นี่คือสั่งมาใหม่นะครับ ก็ <coughs> จะมีอีกสีดำนะครับสีดำ สีขาวสีส้มนะครับนี่เป็นสีส้ม แบบนี้เลยยัดเค สีส้มแบบนี้เลยก็ แน่นอนครับผมนะผมก็จะทำสีส้มนะ แล้วก็สีดำเนี่ยอาจจะ ดำด้านแล้วก็ดำเวลบ้างนะผมนะแต่ น่าจะใช้ดำเวลมากที่สุดนะดำด้านก็จะใช้เป็น ดุมสเตอร์ดุมดำอะไรแบบเนี้ยนะครับเพราะว่า แต่ดุมสเตอร์ดุมดำเนี่ยไว้คราวหลังนะผมนะเพราะว่าไม่ต้องรีบนะครับเอาขึ้นโครงนะครับแล้วก็เครื่องนะครับเครื่องเนี่ย ตอนนี้คือผมเอาไปล้างแล้วเดี๋ยว เอาไปล้างเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ คุณดูดิเสื้อนะครับผมเอาไปล้างแล้วเพิ่งรู้ว่าเสื้อเขาเป็นแบบนี้ นะครับโอ้โหยัดเคเสื้อมันมี มาเอาเสื้อเดิมไปพอกหรือเปล่าวะเสื้อมันมีรอยแตกนะครับเนี่ย เหมือนทากาวนะครับ ก็ สรุปแล้วเสื้อเดิมนี่น่าจะใช้ไม่ได้นะผมนะอาจจะเป็นเปลี่ยนเสื้อนะ ก็ ต้องดูอีกทีว่าสเต็ปอะไร แต่ว่ามันจะผมจะทำตรอนะครับแต่ก็โอเคเดี๋ยวมันจะนานคลิปนี้นะครับโอเค ข้ามเลย เนี่ยก็เดี๋ยวพาดูว่าล้างนี่เคลื่นไม่ลื่นไม่ค่อยลื่นว่ะเฮ้ยแต่มันก็พอได้อยู่นะ ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ด้านในแม่งโครงเคลงหมดแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวก็ทำมันใหม่ ก็นี่ครับโครงนะพ่นสีอันนี้แบบแล้วนะครับ พ่นสีรองพื้นมาอย่างเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเพิ่มความ เขาเรียกว่าเพิ่มความสว่างให้กับโครงรถนะแต่ว่าโครงรถนี้ไม่ได้โชว์นะโครงรถไม่ได้โชว์นะ โอเคเดี๋ยวไปทำสีกันเลยไปมาเดี๋ยวพ่นแบบบางๆบางๆพอนะเพราะว่า โครงรถไม่ได้โชว์อะไรมากมายนะพ่นแบบบางๆเดี๋ยวเริ่มจากนี้ก่อนเลย แม่งสียังไม่เข้า สียังไม่เข้าอ่ะมันไม่ค่อยแววเท่าไหร่
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.
โอเคแล้วก่อนเดี๋ยวผมขอลงรายละเอียดนิดนึงนะเพราะว่าทำมันลำบากนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวผมตัดไปเลยทุกคนก็มันก็ได้ประมาณนี้นะครับผมนะ มันจะไม่สวยเท่าไหร่นะผมนะเพราะว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไม มันก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะเพราะว่ามันก็อยู่ด้านในอะครับผมไม่ต้องไปสนอะไรมากก็แค่ทำสีโครงให้มันสวยๆเท่านั้นนะครับเดี๋ยวลอกสติ๊กเกอร์นี้ออกก่อนดีกว่า เดี๋ยวหาอะไรลอกก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวหาอะไรลอกดีวะ เย็ดเค กรรไกรก็หายอีก
You look good in a sundress. I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away.
มันก็จะอยู่ประมาณนี้ทุกคน
I heard you like to stay out late.
อาจจะ ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ หรือว่าค่อยลอกดีวะใ ห้สีแห้งๆกว่านี้ไหม
I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold,
ครับ ครับแน่ข้อมูลระวังกูยังอยู่อะครับ
but she came from nobody really knows.
แล้วก็มีนี่อีก
They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens, but I'm not too sure that this girl is a blessing.
ครับ ปั๊บ โอเค
She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon.
ครบอะ ครับโทษที
She's stuck in my mind like a bad obsession.
โอเค ก็
Got
เป็นอันเสร็จนะผมนะก็อาจจะไม่ค่อยสวยอะไรเดี๋ยวเอาไปตากแดดนะผมนะโอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าก็น่าจะเป็นเรื่องของการทำฟิล์มนะครับทำสีฟิล์มอาจจะไม่สวยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันต้องรอตอนสุดท้ายนะครับ ไอผมวางแผนไว้ก็ บางทีก็ไม่อาจจะค่อยสวยเอาเดินกูโยนไขควงผิดโอเคลาไปก่อนสวัสดีครับ
Got me feeling lonely.
I want that body, baby, show me.